สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำ rub กันนะคะ rub เอ่อคือที่เราจะมา rub เบกไอ้นะซี่โครงหมูของเราเนี่ยค่ะนะ rib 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 นะคะนะคะ อันดับแรกนะคะ คือเขาจะมีทำขายอะนะคะที่เอ่อที่ร้านนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ไม่ซื้อที่เขาทำขายเราก็ทำเองก็ได้ในวัตถุดิบที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะ น้ำตาลนะคะ อันนี้น้ำตาลบราวน์นะคะ ใส่น้ำตาลบราวน์ลงไปนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือที่เรามีอยู่นะคะ ประจำบ้านเรา ที่เขาจะทำบาร์บีคิวนะคะ ใส่ลงไปเลยสาม แล้วแต่ปริมาณที่เราจะทำนะคะ แล้วก็ต่อไปตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะมีมะนาวด้วยนะคะ เลมอนด้วย lemon pepper นะคะ นี่ก็ทำเองแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ส่วนนี้คือผงคนอนะคะ ผงคนอของเรา ผงคนอ นี่ก็จะใส่ลงไปด้วย ใส่ช้อนเดียวพอนะ อันนี้ก็จะเป็นปาปริก้านะคะ เอ้ยไม่ใช่ เอ่อ chili นะคะ พริกนะคะ chili powder นะคะ ก็ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะคะ garlic salt เนาะอันนี้เพสลีย์นะคะ เอามาใส่ลงไปด้วยนะคะ ใส่ช้อนหนึ่ง ปาปริก้าอยู่ไหนเนาะ แล้วเราก็คนนะคะ แค่นี้เอง ก็อร่อยแล้วค่ะ เราก็เอามา rub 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 เอ้ยเบกเอซี่โครงหมูของเรานะคะ rib ของเรา อยากเพิ่มอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะได้ละ แค่เอามารวมกันแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปซื้อ rub มา ที่เป็นไอ้นั่นเขาก็ทำแบบนี้แหละ เอามารวมๆกัน แล้วก็จะเอาไปโรยนะคะ เนาะ แล้วก็ใช้มือนะคะ rub แบบนี้ค่ะ เขาก็เลย นี่ค่ะ กดลงไปนะคะ rub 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 ให้ทั่วเนาะ ได้แล้วนะคะ ตัวนี้เรามาใส่ปาปริก้าเพิ่มนะคะ ปาปริก้า ตอนนั้นเราหาไม่เจอเนาะ จริงๆมันก็วางอยู่นั่นแหละ คิดว่าเป็น cinnamon ไง ใส่ปาปริก้าเพิ่มนะคะ จะได้แบบนี้ ลืมใส่ตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นพริกเกลือนะคะ ของเม็กซิกันนะคะ เขาจะเป็นพริกเกลือที่กินกับผลไม้นะคะ ตัวนี้จะเอามาใส่ด้วย รสชาติจะออกเป็นแบบเปรี้ยวๆนะคะ ใครชอบก็เอามาใส่นะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ เปรี้ยวๆ เอ่อ เค็มๆ จะมีพริกด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดโอเว่นไว้นะคะ สามร้อยยี่สิบห้า นะคะ เราจะให้มัน fall apart เลยนะคะ คือแบบหมายถึงว่าเวลาเราเอามากินเนี่ย เนื้อจะหลุดออกมาจาก bone จะหลุดออกมาจาก เอ่อ กระดูกเลยนะคะ เราจะทำเป็นแบบ slow cook ไปก่อนนะ เอ่อ แล้วก็เวลามันสุกแล้ว คือมันเปื่อยได้ที่แล้วนะคะ สักหนึ่งชั่วโมงเราเอายัดเข้าไปในโอเว่นเนาะ แล้วเราก็มาปรับอุณหภูมิเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ไอ้ สี่ร้อยยี่สิบห้า เวลาเราจะเสิร์ฟนะคะ สี่ร้อยยี่สิบห้า ฟาเรนไฮต์นะคะ เราก็เอายัดเข้าไปสัก เอ่อ ประมาณ สิบ ยี่สิบ ประมาณ สิบ นาทีพอค่ะ เอ่อ ก่อนที่เราจะยัดเข้าไปเราออกมาแล้วนะคะ แล้วเราก็มา drain เอา juice ออกนะคะ แล้วเราก็ เอ่อ เพราะมันจะมีไขมันพวกนี้มันจะออกมาใช่ไหมคะ ถ้าวันไหนเราทำเกรวี่ด้วยเราก็เก็บไว้ทำเกรวี่ได้นะคะ แต่ว่าไขมันมันจะเยอะเราต้องไปใส่ที่กรองก่อน ที่กรองที่แบบ เอ่อ ไหนอะที่กรอง เนี่ยค่ะ ที่กรองแบบนี้นะคะ อันนี้ของเอมมี่มันหายเอมมี่เลยซื้อมาใหม่นะ ตัวนี้ ที่กรองเอาเอาเฉพาะเอ่อน้ำไอไขมันเราไม่เอานะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะเออถ้าเราจะทำเกรวี่นะ น้ำของเกรวี่ที่ได้จากการอบเอ่อ slow cooking ของ rib เนี่ย อร่อยหวานมันนะคะ เหมือนกันกับทุกอันของเนื้อก็ช่างของไก่งวงก็ช่างนะคะ ถ้าเราเอาน้ำพวกนี้มาทำเป็นซอสเป็นเกรวี่โรย on top เนี่ยมันจะอร่อยมากนะคะเนาะทีนี้เราก็เอาเข้าอุณหภูมินะ พูดถึงไหนแล้ว เอาเข้าทำเป็น slow cooking ไปก่อนสักประมาณเอ่อหนึ่งชั่วโมงนะเอ่อแล้วเราก็แล้วแต่ปริมาณนะคะ อันนี้ทำแค่ rack เดียวนะ อืม เพราะว่าจะให้กินแค่คนละครึ่งก็พอ ปกติจะกินกันคนละ <laughs> oh my god ตอนนี้เราบริหารการกินให้เขากินคนละครึ่งก็พอนะ เพราะว่าจะมีเครื่องเคียงมีอะไรด้วย เราเข้าไปมันก็จะเปื่อยแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมง เปื่อยแล้วก็เอาออกมา เรา cover ด้วยฟอยล์ด้วยนะคะ ลืมบอกนะ เนี่ยได้แบบนี้แล้วก็จะปิด ปิดแล้วก็จะไปเข้าเตาอบ สามร้อยยี่สิบห้า หรือว่า สามร้อย ฟาเรนไฮต์นะคะ หนึ่งชั่วโมง cover ให้เรียบร้อย เอาเอาฟอยล์มาปิดให้เรียบร้อยนะคะ มือเปื้อน เดี๋ยวจะไปล้างมือ แล้วจะมาปิด แล้วพอเราจะเสิร์ฟเนาะ เราก็ สี่ร้อยยี่สิบห้า นะคะ เอ่อ เอ่อ เอามาบาร์บีคิวซอสมาใส่ข้างหน้าโรย เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วเราก็เข้าไปอีก เอ่อ สิบ นาที สิบห้า นาที แล้วเราก็ออกมาเสิร์ฟนะคะ สามร้อยยี่สิบห้า นะจ๊ะ แล้วก็ set time เนาะ stop time อยู่ที่ enter stop time นะ ตอนนี้มันสี่โมงสิบสามนะคะ stop time อยู่ที่เอาห้าก็แล้วกัน ห้าจุดสองศูนย์ก็แล้วกันเนาะ โอเค start เดี๋ยวลองมาดูนะคะ เรามาแกะดูกันนะคะ อันนี้หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะคะ นี่จะ ไอ้นั่นมากเลย ติดแน่นมาก ว่าจะให้มันอบอวนไง slow cook โอ้ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เราได้แบบนี้แล้วเราเปิด อันนี้เราจะเปิดฟอยล์ออกเลยนะคะ เราก็จะมาใส่บาร์บีคิว ซอส นะคะ อันนี้หลังจากหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ หนึ่งชั่วโมง เอ่อ สิบนาที ยี่สิบนาทีนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยน เอ่อ ใส่นี่นะคะ บาร์บีคิวซอสนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบตัวไหนเลย เอามาใส่เลยนะคะ ปกติจะชอบของบอสอะ ใส่บาร์บีคิวซอสลงไปเลย ตัวนี้จะใส่ honey เพิ่มลงไปด้วยนะคะ ใส่ honey ลงไปด้วย กับด้านด้วยนะคะ ด้านหน้าด้านหลัง นุ่มแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมคะกระดูกออกมาเลย คราวนี้เราจะไปอบในอุณหภูมิที่สูงนะคะ สี่ร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยยี่สิบห้า อ่า สิบห้านาที ยี่สิบนาทีก็ว่าไปนะคะ เอาให้มันเกรียม กรอบนอกนุ่มใน <laughs> ลืมไปเอาจูสออกนะ ลืมเอาจูสออก น้ำมันนะคะ ก่อนที่จะเอาไปอบเดี๋ยวเอมี่จะไปเทน้ำมันออกก่อน ทาแบบนี้นะคะ ใส่พริกไทยดำเพิ่มลงไปด้วยจ้ะ เราจะเอามันไปอบอีกนะคะ โอเค นี่ เทนี่ออกแล้วนะคะ เอาไว้ทำเกรวี่อร่อยมาก น้ำ เข้าอบแบบนี้เลยนะคะ คราวนี้เราจะเสิร์ฟแล้ว สี่ร้อยยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบ นาที สิบ นาที สิบห้า นาทีว่ากันไป เช็คดูอีกทีนึงนะคะ หลังจากเราใส่ซอสบาร์บีคิวแล้วเราโรยเอ่อ rub ของเราลงไปอีกนะคะ on top ลงไปเลยจ้า นะคะ flavor มันก็จะได้อีกนะคะ ไปเลยจากคราวนี้เข้าเตาอบ สี่ร้อยยี่สิบห้า นะคะ มันก็จะเกรียม เสร็จแล้วเสร็จแล้ว กินกับชิลลี่แล้วก็กับผักนะคะ Ooh, for the bone.
Mm. Let me try this one here.
No, I don't want to.
All right, where's the chili?
What, you try and you not tell me?
It's very good. <laughs>
Want to try?
Mm-hmm.
What?
Oh, my fingers are all greasy. Hold on. Okay. What do you want? What do you want? This side?
I just want small one. Yeah.
Look, it's a little guy.
Mm, you don't give me a bone. จะชิมแล้วนะ จะชิมแล้วเอามาชิมอันหนึ่ง สามีบอกแล้วว่าอร่อย แซ่บ good.
Look at the bone just fell out of that one.
Good ไหม
Yeah, very sap.
อืม
Very, very, very tasty. Thank you.
You're welcome.
I don't know what your secret sauce is, but it's very good.
I make a rub on my own
Wow.
about what uh, ingredient I have, about the allspice I have, you know.
Mm-hmm. I'm good.